กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณคะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่วค่ะ
วันนี้วันอะไรน้องตุล
วันนี้วันลอยกระทงค่ะ
วันนี้วันลอยกระทงนะครับเดี๋ยวผมเราจะตัดภาพไปตุลทำกระทงที่โรงเรียนว้า
ค่ะ ค่ะ
ว
วันนี้วันลอยกระทงค่ะ น้องตุลก็เลยมาทำกระทงที่โรงเรียนค่ะ
ครับผมกากับเพื่อนใช่ไหมน้องอะไร
น้องเอส
น้องเฮดครับโอ้เป็นไงบ้างวันนี้ฮะ
สนุก
สนุกใช่ไหมนี่ทำกระทงอันนี้ของเฮดกำลังขึ้นใช่ไหมแล้วจะไปใส่ดอกไม้เพิ่มใช่ไหม โอเค
นี่ของหนูเสร็จเรียบร้อย
โอเควันนี้เราจะไปที่ไอในเมืองนะในเมืองกระบี่นะ
ค่ะ
อ่าเราจะไป
ที่อบจ
เออไม่เราจะไปให้ทุกที่เลยไปปูดำไปทาราไปอบจนะ
ค่ะ
แล้วพบกันนะคืนนี้นะเตรียมตัวพบกัน
ค่ะ
see you
ที่อยู่ ก็คือกระทงที่หนูทำที่โรงเรียนค่ะนี่
นี่ครับน้องตุล
ก็ทำใหม่อีก
นี่นะครับอ่ากระทงยุคโควิดวันนี้พ่อไปขายของมานะออกบ้านตั้งแต่เช้ามีงานกฐินนะครับมีเขาเหมาใช่ไหมอ่ามีงานกฐินอ่า
ค่ะ
แล้วกลับก็ค่ำวันนี้น้องตุลวันวันเสาร์นะครับน้องตุลมีเรียนนะครับแต่
เรียนเฉย
อ่าพ่อก็ไปใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือไม่มีเวลาครับเฮ้ย กระทงพ่อยังไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูสาธิตการทำกระทงแบบง่ายๆ
ค่ะ
อ่า
แบบใช้ผัก
อุปกรณ์ของเราก็คือนี่ครับ
พี่พี่ปา
พริกพริกพริกใครใครปลูก
พ่อ
ถั่วพลูใครปลูก
จากสวน พ่อ
อ่า
อันนี้ไม่
โอเคครับ
อันนี้ไม่มีใครปลูกกันว่ามาเอง
เอ่อ เดี๋ยวเราจะมิกให้ดูนะครับ
ค่ะ
พร้อมยัง
ทำไหมค่ะ
พร้อมแล้ว let's go ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำนะอันนี้ไอ้กระทงยุคโควิด
เอ๊ะ ค่ะ ค่ะ
พริกก็สวนเราถั่วพลูก็สวนเราอ่าแล้วก็มีแค่ไอ้ชุดธูปเทียนหนึ่งชุดนะครับนี่ครับประกอบเลย
ก็ได้
อันนี้ไอ้ ไอ้อะไรนะต้นกล้วยต้นกล้วยต้นกล้วยอ่า
บวก ต้นกวาด
โอเคมาปักเลยหนึ่งชิ้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอปักให้ดู อ่าดูตักนี้สองชิ้นนะครับอ่าโอเคน้องตุนเอามา สามชิ้น อ่าน้องตุนเอามาเนี่ยให้เทียบเทียบนี้ สี่ชิ้น
หนูไม่มั่นใจว่าไปกินได้ไหม
อันนี้อันนี้เป็นผักนะน้องตุนไอเราไม่ได้ใช้ กระดาษไม่ได้ใช้ โฟมนะครับอ่าอันนี้เราทำกัน อันนี้เลยคือเราไม่ต้องไอลงทุนนะครับอ่านี่ของบ้านบ้านเราเลยใช่ไหมน้องตุนก็ปลูกพริกก็ปลูกอ่าโอเค
อันนี้ไม่ได้ปลูก
สวยไหม อ่าโอเคแล้วขั้นตอนต่อไปเราใส่พริกว้าว
แล้วไปกินพริกได้ไหม
น้องตุนดูดิ อันนี้ปลาเพราะว่ากินกินได้นะเพราะว่ากินได้เพราะเราเป็นพริกหยวกเดี๋ยว
หนูว่า
เดี๋ยวกลางๆหน่อยเอามานี้อ่าให้น้องตุลเสียบอ่าโอเคเอาน้องตุลลองทำดูสิ อ่า นี่นะครับนี่นะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวน้องตุลเอาปลายเอาปลายให้มันออกมาเท่าๆกันหน่อย อ่าปลายแบบนี้แล้วก็น้องเสียบเลยอ่าดูสิอ่าดูให้สวยๆเสียบเลยอ่าเบาๆเบาๆเดี๋ยวพ่อยกให้อ่า ว้าวเอามาเอามาอีกอ่าโอเค กลางไหมกลางยังอ่า
กลางแล้ว
กลางแล้วนะ
ฮะ
นี่ครับ นี่แหละครับ <laughs> ว้าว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  ว้าว เดี๋ยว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 อ่าโอเค นี่นะครับ <laughs> หนึ่งนาที
ผิด
สวยไหม
สวย
สวยไหม
ของหนูสวยกว่า
สวยไหม
สวยกว่า
โอเค ไอ้สักเท่าไหร่ดิ
ร้อยดึง
ฮะ <laughs> ใส่สักเท่าไหร่ดิไอ้ สวยยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
สวยยัง
ยัง
โอเค นี่แหละครับเราจะพาไปลอยแล้วน้องตุลนะอันนี้กระทงน้องตุลอันนี้กระทงพ่อ
ค่ะ อันนี้ทำเองกับมือ
อันนี้พ่อก่อนไอ้นี่ใครทำด้วยอ่า
หนูก็ทำด้วย
นี่ครับสวยสวยสวย
หนูสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมีดอกไม้เหลือเยอะมากนะเมื่อกี้นะเราเราใส่ได้ไหมอันนี้
นี่
ฮะ เนี่ยอย่างนี้ได้ไหม เสียบได้ไหม
อยากไม่ได้ ป้าอยากได้
เสียบได้ไหมน่า
ต้อง
ว้าว โอเคเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่ง สอง แล้วก็
อันที่สาม
สามนะครับอ่า
หนูก็มีเหมือนกัน
ว้าว ว้าวสวยไหม
สวย
ว้าวเซล เดี๋ยวเราไปพบกันนะครับอ่า เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่ปูดำตั้งแต่ทาราตั้งแต่แล้วก็ไปอบ
จ้า
ปีที่แล้วน้องตุลไป เวียนครบ
ยัง
อ่าเราไปดูนะครับ อี พี อ่าลอยกระทงปีที่แล้วนะน้องตุลไปเวียนครกนะครับอ่าหน้าอบจเดี๋ยววันนี้
ค่ะ หนูก็อยากไป
ตอนนี้ฝนฝนกำลังหยุดฝนตกหนักมาตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับไอตอนนี้ถึงทุ่มยังคุณแม่
ค่ะ
จบแล้ว
ทุ่มหนึ่งหนึ่งทุ่มแล้วครับอ่า ฝนกำลังหยุด เราก็เตรียมของแล้วเดี๋ยวเราไปเลยนะ
เราจะต้อง อ่ะ
พร้อมยัง
เอาละค่ะ
พร้อม
Let's go!
go
นี่ค่ะก็คือตลาดปูดำค่ะ
ตลาดปูดำนะครับอ่าครับผม ไอเราจะเดินนะนะตูนนะเราจะเดินทะลุออกไปที่ปูดำนะ อ่าโอเคนะเดี๋ยวเราไปถึงปูดำเดี๋ยวเราจะถ่ายที่เนาะเพราะว่าฝนมันเริ่มเปิดปลายแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศเลยครับนี่ครับ อ่า
จัด
ฮะ เอ๊ะจ้ะโอเคไปลุย
แล้วค่ะก็กำลังจะข้ามไปที่ปูดำค่ะ
ครับตรงนี้เป็นอะไรน้องตุล
ตลาดปูดำค่ะ
นี่ครับตือตลาดปูดำนะครับ อ่าตลาดปูดำนี่ครับ แล้วเรากำลังจะ
ไปที่ปูดำ
ข้ามไปนี่ครับตรงปูดำนะครับอ่าฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะไปเดินฝั่งนู้นนะ
ค่ะ
อ่าเราจะไปดูว่าทีมงานเราอยู่ดูเปล่า
ค่ะ
พร้อมยัง
ค่ะ
พร้อมแล้ว
Let's go
let's go
แล้วค่ะก็มาถึงที่ปูดำค่ะ
ครับเราข้ามมาที่ฝั่งปูดำนะครับไอ้ฝั่งโน้นฝั่งตลาดนะ อ่าเราข้ามมาแล้วนี่คือแลนด์มาร์คของกระบี่นะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปอีกสองสามจุดนะแล้วเราจะไปลอยนะ
ค่ะ
เราจะไปลอยตรงไหนเดี๋ยวติดตามนะ
ค่ะ
ติดตามนะโอเค เดี๋ยวเราจะไปทางไหน
ไปค่ะ
เราไปเราจะไปทาราก่อนนะเราจะเดินไปนะครับอ่าครับเราจะค่อยๆไปนะ
ค่ะ
โอเคครับคนเยอะมากเลยครับคนเยอะมากเลย
ค่ะ
อ่า มาตุนพาไปเลยนะ let's go ตรงนี้เขาลอยได้ใช่ไหมน้องตุลฮะฝั่งนี้นะ
ได้
ฝั่งนี้อ่าครับ น้ำกำลังเริ่มขึ้นนะครับตอนนี้ อ่า โอ้ย
เห็นใครแล้ว
<laughs> อู้ร้านนี้ทำไมคนเยอะจังอันนี้ฮะว้าว ราชาโตเกียวน้องตุล แนะนำหน่อยดิ มากระบี่นะ มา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  <laughs> พ่อค้าเหนื่อยบ้างไหมนะ <laughs> บอกเลยเลยมากระบี่นะ
ต้องมาแวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โตเกียวนะครับราชาโตเกียวนะครับเจ้านี้คือเจ้าเด็ดนะครับ
ค่ะ
บางมดนะครับอ่า นี่การันตีเลยนะครับเพราะว่าโล่งเลยแล้วก็
หนาวด้วย
ฮะ เออ โอ้โหดูดูดูลีลาดูลีลาโยกสามทีสี่ทีฮะ <laughs> มาพร้อมทีม <laughs> มากระบี่นะครับมาถึงกระบี่ทั้งทีราชาโตเกียวนะครับ จัดเลยนะครับอ่าครับถ้ามากระบี่มาไม่เจอราชาโตเกียว มาถึงไหม มาไม่ถึงนะ เจอราชาโตเกียวแล้วต้องเจออะไรอีก
เจอ
น้ำผลไม้ปั่น
คุณตั้ม
<laughs> พ่อค้าไอ มีเมนูเด็ดๆไหมครับ ฮะเด็ดทุกอย่างอ่า ไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้เลย
นี่ป้ายป้ายเขียน
ฮะ
ป้ายเขียน
ไอเมนูนะครับเมนูยอมเลยยอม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 
ถ้าหนึ่งคน
ครับ นะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยอ่า มีอีกหลายร้านนะเดี๋ยวเราไปแนะนำนะ
ค่ะ
เออมากระบี่ต้องเจอแต่ราชาโตเกียวนี่ เราต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วต้องจัด ครับมากระบี่แล้วอ่าจากนอกจากราชาโตเกียวแล้วไออีกอย่างหนึ่งเราต้องจัดคืออะไร
มา
ผลไม้เมือง เมืองอะไรนี่ เมืองลุง
เมืองลุง
สามชั้นนะ
ค่ะ
โอเคนะครับโอ้โหนี่ครับ เป็นไงบ้างครับอ่าของคุณภาพดีไหม ไม่มีไม่มีน่วมนะ <laughs> กรอบสดๆนะครับเขาจัด พร็อพสวยมากเลยนะครับ มาผลไม้เมืองลุงจัดเลย นอกจากราชาโตเกียว อ่าผลไม้เมืองลุงแล้วก็ต้องมีน้ำผลไม้ปั่น
มากันกัน
<laughs> โอเคนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ
นี่ค่ะก็คือหน้าโป๊เรือค่ะที่หน้าปูดำ
ครับไอ้โป๊เรือที่ไอ้เขามาลอยกันตรงนี้นะเพราะมันมีที่ลงไม่กี่จุดนะ
ค่ะ
อ่าแต่ไอ้จุดนี้คือ คนเยอะนะอ่า น้องตุลไอเชิญชวนนะเชิญชวน เอฟ ซี นะมา
ลอยกระทง
ลอยกระทงที่หน้าเมืองกระบี่เนาะ
ค่ะ
อ่าเราจะพาไปดูหลายจุดอีกหลายจุดนะเราจะพาไปทารานะแล้วก็
หัวจ่อ
อบจอ่าโอเคตรงนี้ไอ ดูนะครับดูผมให้ดูเลย
คนเยอะตรงนู้นมากอ่ะแน่
คนเยอะเยอะครับเยอะมากๆเลยพอเราเดินมาแต่ยังเยอะไม่เท่าทุกปีนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะ พาไปดูนะบรรยากาศ ในตัวเมืองกระบี่
ค่ะ
แต่คือจุดนี้คือแลนด์มาร์คที่ใครมากระบี่ก็คือเขาต้องมาจุดนี้อยู่แล้วจุดคือจุดไหน
ค่ะ ปูดำ
ปูดำอ่าเดี๋ยวเราไปทารานะทาราเขามีงานจัดด้วยนะครับแล้วก็มีอบจเขามีเวียนครกด้วย
ค่ะ
ปีที่แล้วน้องตุลไปเวียนครกด้วยนะ
ค่ะบางคนเจ็บขา
<laughs> เดี๋ยวถ้าเราไปทันเวียนครกเราก็จะเวียนครกนะอบจนะ
ค่ะ
โอเคไปต่อ
ก็เป็นคนเวียนด้วย
<laughs> โอเค ไปต่อ ลุย
นี่ค่ะก็คือประติมากรรมนกอินทรีค่ะ
ครับประติมากรรมนกอินทรีนะครับอ่าแลนด์มาร์คจุดที่สองนะจากภูดำนะ
ค่ะ
ครับผมตัวนี้มี นี่ครับมีโป๊เรือ ที่นานาเขา
ลอยกระทง
มาลอยกระทงใช่ไหมมีจุดที่สองใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปอ่าเรื่อยๆนะครับอ่าเราจะไปสะพานเจ้าฟ้านะไปทาราแล้วก็ไปอบจนะสุดท้ายนะ
ค่ะอบจสุดท้ายที่จะไปลอย
อ่า ใช่ครับ เชิญเลยครับเชิญอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะมา มา <laughs> มาเที่ยว
ค่ะ
นะโอเคโอ้คนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะ
ค่ะ
โอเค
ไม่อยู่
see you
นี่ค่ะก็มาอยู่ที่ปฏิมากรรมเรือใบค่ะ
ประติมากรรมเรือใบนะครับอยู่ อ่าเชิงสะพานเจ้าฟ้านะครับ
ค่ะ
ข้างหลังน้องตุล มันจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งตอนกลางคืน
ค่ะ
ไม่ใช่ช้อปปิ้งอะไรไอการกินนะครับ
ค่ะ
อ่านี่ครับอ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนถึงดึกๆเขาจะมารวมกองกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อ่ามาเลือกเลือกซื้อเลือกชมได้เลย
ก็ ค่ะก็ถ่ายรูป
อ่ามาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะ
ค่ะ
เรายังไม่ถึงครึ่งทางนะตุนนะ
ค่ะ
เราจะไปอีกเราจะเป้าหมายเรายังมีอีกทารานะ
แล้วก็ประจอ
เอออบจ พร้อมยัง
เอาค่ะ
ไปต่อนะ
ค่ะ
let's go
ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ท่าเรือเจ้าฟ้าค่ะ
นี่ครับคือ ท่าเรือเจ้าฟ้านะสังเกตข้างหลังนะครับเรือเฟอร์รี่เรือใหญ่นะครับเขาจะจอดตรงตรงนี้นะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ล่า นานะจะมาเอากระทงมาลอยได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค จากจุดอ่า ประติมากรรมเรือใบเมื่อกี้นะห่างจาก ตรงนี้ประมาณสักห้าสิบเมตรเนาะ อ่าโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ต่อไปนะ
ค่ะ
โอเคพร้อมยัง
อยู่
พร้อมแล้ว let's go
ค่ะก็เข้ามาในงานแล้วค่ะ
ค่ะนี่งานนะคนเยอะมากเลยดู ไป
ก็จะไปรอที่อบจแล้วค่ะเพราะว่าที่ทาราคะคนเยอะมากค่ะ
คนเยอะมากเลยนะครับลอยไม่ได้เดินแทบจะไม่ได้เลยนะตอนนี้
ค่ะ
ไป
ตอนนี้ค่ะก็ถึงอบจค่ะ
ครับผมเราจะมาสถานที่สุดท้ายนะน้องตุลเรามาจากไหนเมื่อกี้
มาจาก
จากปูดำนะตอนแรกนะปูดำแล้วก็สถาไอ้ นกอินทรีนะ
ค่ะ
ประติมากรรมนกอินทรีแล้วประติมากรรมเรือใบแล้วมาที่ทารานะตอนนี้อ่าหมายสุดท้ายไอสถานที่สุดท้ายเราจะมาลอยกันที่
ที่
อบจกระบี่
ค่ะ
โอเคนะ นี่ครับบรรยากาศนะครับคือ เขาบอกเลย รถติดมากๆเลยครับโคตรโคตรเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสรุปนะตอนท้ายคลิปเนาะน้องตุนนะโอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้างานนะแล้วเราจะพาไปลอยกระทงกันก่อนนะ
ค่ะ
พร้อมยัง
ค่ะ
พร้อมแล้ว
Let's go
นี่ครับบรรยากาศนะน้องตุนนะ เอาเอาจกระบี่นะ วันนี้เราเดี๋ยวตุน อยากกระซิบนะบอกนะน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มจับฉลากไว้ได้นะครับวัน <laughs> วันนี้ สองปีซ้อนนะครับเขาเอาเท่าไหร่หกสิบ หกสิบสามหกสิบสามที่นะแต่เรามาลงทะเบียนมันลงทะเบียนร้อยกว่านะอ่าใช่ไหมเราก็เลย ไม่ได้ <laughs> เอาไปจอกระบี่สองปีซ้อนแล้วครับเราไม่ได้นะต้องตัวนะเออ ว้าว เออ นี่ครับเราจะพาดูบรรยากาศนะครับไอเห็นเขาว่ามีเวียนคกน้องตุนนะไอเดี๋ยวปีนี้ปีที่แล้วนะปีที่แล้วเรามาเรามารอที่นี่ อ่า
เรียนพก
เวียนคกใช่ <laughs> อันนี้น้องอย่าพลาดนะ อันนี้ก็ครับ นี่ครับดาวดับมาโอ้อะไรไอ้ลาดอย่างนี้ ทางน้องตุน ยำนะยำยำยำ
อ่านไม่พูดกะ
<laughs> เออว้าวยำแซ่บ แซ่บปากว่ะโอ้โห มาแล้วครับมา กระบี่นะต้องต้องมาลองร้านนี้ ประจำร้านที่ไหนครับ
ของกีฬาค่ะ
ของเซเว่นนะ หน้าเซเว่นของกีฬาได้ติดตามกันได้ <laughs> ไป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 เข้าไปกันไหน
เย็นที่ผ่านมานะคะเสียงเชียร์นี่
น้องเจอคะก็จะพาดูกระทงค่ะ
เราไปดูกระทงนะ
ดังกระหึ่ม
กองเชียร์มากันเยอะมากเลยครับ
ที่เขาส่งเข้าประกวดนะ
ค่ะ
ดูที่ของทีมไหนอะนุ ฮะ
ในส่วนของสภาประชาคมอบจกระบี่เรานะครับ
ว้าว ซียู สวยไหมน้องต้น
ค่ะ
สวย
สวยมากๆเลยนะครับโอ้โห
ต่อกันด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
อ่า
ได้รับโล่รางวัลพร้อมเงินรางวัลได้แก่
อ่า สวยไหมน้องต้น
ไว้
สวยมากๆเลยเดี๋ยวไปดูอันต่อไปไป ว้าว
ทีมประชาคมอำเภอของพนม
ว้าว
ปีนี้นะคะทั้งจังหวัดก็คือจะส่งตัวแทนแต่ละอำเภอ
สวยไหมน้องต้น สวยมากๆเขาไม่มีนะเขาไม่มีป้ายชื่อนะ
มาร่วม
ครับ
อ่า
ชิงชัย
นี่คุณ
ไหนอ๋ออยู่ฝั่งเราดูคนละคนละฝั่งโอ้ย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสบ้า
ตาย โรงเรียนอมาตย์วานิชนุกูล
ได้รับโล่รางวัลพร้อมเงินรางวัลได้แก่
ว้าว อะไรอ่ะนี่คอนเซปต์ไม่ไม่รู้นะคอนเซปต์ว้าวเทคนิคกระบี่ อันนี้ครับที่หนึ่งเมื่อกี้นะใช่ไหม
ลูกแกพี่ตั้ม
ทีมประชาคมอำเภอเหนือคล
ว้าว
อ๋อ
อง
เขาน่าจะเป็นอันนี้
เออโรงเรียนพี่ตั้มจริงๆนะ
สุดยอดครับเล่นบ่อยครับ
ว้าว
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาจะเล่นตามงานวัดครับ
เรียนเมืองโรงเรียนเมืองกระบี่
ค่ะ
นี่นะครับก็ถือว่าสุดยอดของการอนุรักษ์
มัธยมโอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดสวยมากมากครับสวยมากมากเลย
กีฬาพื้นบ้านก็คือสาบ้านะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ไม้ไผ่สานครับ
ค่ะเราจะได้ให้ผู้ที่รับรางวัลนะคะ
อ่า
ได้ถ่ายรูปร่วมกับท่านรัฐมนตรีค่ะ
เอาต้นพาไปอีกอันนี้
วันนี้นะคะหลายท่านก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการ
อันนี้โรงเรียนอบจกระบี่นะครับอ่า
กระทรวงศึกษาธิการค่ะได้ให้เกียรติมาเยือนจังหวัดกระบี่
โอเค นะ
ค่ะจะไปลอยกระทง
ค่ะ และให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับผู้ที่รับรางวัลในประเภทต่างๆค่ะโอกาสนี้ค่ะต้องกราบขอบพระคุณค่ะท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งค่ะเดี๋ยวเราจะให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย
ว้าวอันนี้อะไรลองตัวดิ ฮะ สวยไหม สวยมากๆนะ โอเค นะเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันก่อนนะน้องตุนนะ
ลงไปพักผ่อนด้านล่างค่ะ
โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปลอยตรงจุดฝั่งขวามือนะ
สำหรับช่วงต่อไปค่ะก็จะเป็นการแสดงแล้วก็
โอเค
พร้อมแล้วค่ะ
เอกชนค่ะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานวัฒนธรรมนะคะหรือว่าจะเป็น
เดี๋ยวนะน้องตุนอธิษฐานอธิษฐานอะไรบ้าง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน
อธิษฐาน
อ่าอธิษฐานก่อนเลยยกอธิษฐานก่อนเลย
กระบี่ แล้วก็จะเป็น
ขอให้ค่ะ
สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะที่มาร่วมกันออกบูธนะคะแล้วก็
เวลาเพราะว่าตรงนู้นมันคนเยอะอ่าโอเค อธิษฐานเลย
โชว์นะคะก็ถือเป็นหนึ่งท่องเที่ยวปีนี้เอง
ขอให้ช่องตุลย์พาทั่วล้านซับไวๆ
ค่ะ
เรียนเก่งๆเกรดดีๆ
ได้เลย
ได้เลยเหรออะไรบ้างอ่ะ บอกหน่อยได้ไหมกระซิบกระซิบ
พวกครบยานสาม แล้วก็ขอให้หนูสอบได้ที่หนึ่งเพราะเรื่องสอบนี้
<laughs> ทั่วโลกนะอายเขาบ้างนะเอาที่หนึ่งนี่ไม่ใช่เลยนะเออล้านล้านซับล้านซับอาจเป็นไปได้ <laughs> โอเคนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันนะไอ้นาท่านะ See you เราไปจุดเทียนกันนะน้องตุนนะ อ่าจุดเทียนธูปอ่า โอเคเสียบเราไปเลย
น้องตุนเดี๋ยวก่อนน้องตุน ระวังนะ ระวังน้องโอเคปล่อยเลยค่ะปล่อยเลยค่ะเออแบบนั้นเลยค่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ของน้องตุนไปแล้วนะครับ
อ่าได้แล้ว
นู่นนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับผมปิดคลิปนะนะอ่าน้องตุลย์พามาลอยกระทงนะ วันนี้เราไปที่ไหนบ้างน้องตุล
ไป
ภูดำ
อบจ
อ่าภูดำแล้วก็ไป อ่า อ่าเขาเรียกอะไร ไอ้ตอไม้นะไอ้ประติมากรรมนกอินทรีประติมากรรมเรือใบนะแล้วก็เราไปที่สวนสาธารณะธาราด้วยอ่าครับผม เอามาแล้วก็มาเรามารอที่อบจกระบี่นะปีนี้คนรู้สึกจะน้อยนะ <laughs> อ่า เรามานะครับผมบอกเลยนะครับรถติดนะน้องตุนนะคือวางแผนไม่ได้เลยครับรถมันติดมากๆครับไม่มีที่จอดรถ นะเดินไกลไหม น้องตุลนะครับเดินมาจากไอ้ภูดำนะครับถึงธารานะ อ่าแล้วเราเอารถไปขับนะครับไอ้ตรงกรมพิริบาลไอ้หมู่บ้านริมชนนะแล้วอ้อมมาอบจนะครับโอ้โหน้องตุลวันนี้เดินหลายกิโลนะ
หา
เออ เป็นยังไงบ้างวันนี้ สนุกใช่ไหมอ่าได้ลอยกระทงแล้วรู้สึกไงบ้าง อ่าโอเคนะอ่าฝากผู้สนับสนุนรายการของเราหน่อย
น้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มนะครับอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมือง ครับผมอ่าสามร้อย ยี่สิบแก้วราคา สองพัน
พันห้าร้อยบาท
สี่ร้อยแปดสิบแก้วราคา
สามพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท ครับผมสายบุญนะครับไอติด ติดต่อเราได้เลยนะครับอ่าคุณจะเอาน้ำอะไรมะพร้าวโกโก้ชาเย็นส้มโอมะละกอเอ้ย
มะละกอด้วย
อ่าคุณอยากได้ไอ้น้ำไหนนะครับคือติดต่อมาแล้วเราได้ก่อนนะครับโอเคติดต่อได้ทางไหนเบอร์โทรนี่เลย อ่า เราจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้านะอ่าแล้วก็ ตอนนี้เราทำเพจด้วยไหม เพจอะไร
เพจตุลพาทั่ว
Facebook Live นะครับตุลพาทั่วแฟนเพจนะครับอ่าไปช่วยไปกดติดตามด้วยอ่าแล้วไอ้เร็วๆนี้เราจะมี
เพื่อขาย
ฮะ
เพื่อตุลพาทั่วขายค่ะ
ขายยังไงน้องตุล
ขายคนละสามร้อยค่ะคุณตั้ม
ขวดละสามร้อยบาทคือตอนนี้เรายังไม่ได้ขายนะครับเราแค่โปรโมทนะครับอ่านะน้องตุลนะเดี๋ยวเราจะทำอ่าถ้าเราทำขายวันไหนเดี๋ยวครับอ่าติดตามทาง Facebook Live Fanpage ตุลพาทั่วอ่าโอเคนะ โอเคนะโอเค อี พี นี้พอกันแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า See you.
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะ อร่อยทุกน้ำเลยค่ะ ขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
I was looking in the darkness.